สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิกทรัพย์เงินเทวดา Channel นะครับผม วันนี้นำพาทุกท่านมารับชม 3 ตัวบนนะครับผมตัดด้วยแต้มรวมให้รับชมนะครับผม รับชมก็ใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับผม สูตรหวยเป็นการคำนวณย้อนหลังนะครับผม ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับผมมาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนนะครับผมสูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังเพื่อหาเลขฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม วันนี้นำแต้มรวมมาให้รับชมนะครับผม สูตร110หน่วยนะครับผมลงไปให้แล้วนะครับผมก็แค่นำมา จับ ให้รับชมนะครับผม นี่คือเป็นสูตร แต้มรวม3ตัว ชน4สูตรนะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับผมงวด3งวดนะครับผมที่ นำเสนอนะครับผม ได้4แต้มรวม3ตัวบนชน4สูตรนะครับผมสูตรที่1ที่นำเสนอนะครับผมชน1ชน4ชน5ชน8ผลให้ออก8 9 4นะครับผม9บวก8ได้17 7บวก4ได้11ได้1นะครับผมก็เข้าไปที่แต้ม1นะครับผม งวดถัดมานะครับผมแต้มรวม3ตัวบนชน4สูตรได้4กับ1 2ตัวนะครับผม ผลให้ออก5 6 3นะครับผม ก็เข้าไปที่แต้ม4นะครับผม6บวก5ได้11 1บวก3ได้4ก็เข้าไปที่แต้ม4นะครับผม งวดถัดมานะครับผม งวดถัดมานะครับผม แต้มรวม3ตัวบนชน4สูตรได้1ได้9ได้2ได้3ได้6นะครับผมก็เข้าไปที่แต้ม1นะครับผม8บวก7ได้15 5บวก1ได้5บวก6ได้11ได้1ก็เข้าไปที่แต้ม1นะครับผม มาดูงวดวันที่16เดือน4 68นะครับผมแต้มรวม3ตัวบนชน4สูตรนะครับผม สูตรที่1นะครับผมจะใช้หลักแสน หลักแสน1ครั้งหลักหมื่น2ครั้งหลักร้อย2ครั้ง10บน3ครั้งหน่วยล่าง2ครั้ง10ครั้งที่1 1ครั้ง 10ครั้งที่3 2ครั้งแล้วก็บวกด้วยร้อยครั้งที่4 5ครั้งบวกด้วย2คงที่นะครับผม คุณบวกก็ได้7ได้9ได้0ได้1ได้2ได้3ได้4นะครับผม สูตรที่2นะครับผม สูตรที่2จะใช้หลัก10บน4ครั้งหน่วยบน3ครั้ง10ล่าง2ครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยล่าง1ครั้งใช้หลัก10ครั้งที่1 1ครั้งหลักหน่วยครั้งที่1 1ครั้ง บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่2 2ครั้ง บวกด้วยหลัก10ครั้งที่3 1ครั้งบวกด้วย1คงที่นะครับผมผลบวกก็ได้6ได้7ได้8ได้9ได้0ได้3ได้4นะครับผม สูตรที่3นะครับผมแต้มรวม3ตัวบนชน4สูตรใช้หลักแสน1ครั้งหลักหมื่น1ครั้ง10บน1ครั้งแล้วก็10ครั้งที่1 3ครั้งหน่วยครั้งที่1 3ครั้ง บวกด้วยร้อยครั้งที่2 1ครั้ง10ครั้งที่2 1ครั้ง บวกด้วย10ครั้งที่3 1ครั้งร้อยครั้งที่4 1ครั้งนะครับผม ผลบวกก็ได้1บวก2ได้1ได้2ได้3ได้4ได้6ได้8ได้9นะครับผม สูตรที่4นะครับผมใช้หลักแสน2ครั้ง10บน3ครั้งร้อยครั้งที่1 1ครั้ง10ครั้งที่2 1ครั้งหน่วยครั้งที่2 2ครั้งบวกด้วยร้อยครั้งที่3 1ครั้ง10ครั้งที่3 1ครั้งบวกด้วย10ครั้งที่4 1ครั้งนะครับผมแล้วก็บวกด้วย3บวกผลบวกก็ได้3นะครับผมพอไปได้3ได้3ได้4ได้5ได้7ได้0ได้1ได้2นะครับผม วันนี้จะตัดด้วยแต้มรวมนะครับผม4สูตรนะครับผม4สูตรชน ได้4กับ3นะครับผมสูตรที่1ได้4ได้4ได้1ได้2ได้3ได้4นะครับผมได้4 3 1 2 3 4ก็ได้3นะครับผม2มี2สูตรนะครับผม เอาแค่ ชน4สูตรนะครับผมแล้ว ก็จะตัดด้วย3ตัวบนนะครับ รับชมก็ใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับผม แต้มรวม3ตัวบนนะครับผมแต้มรวม3ตัวบนชน4สูตรนะครับผม ก็ได้3กับ4นะครับผม ชนเลข4นะครับผม3ตัวบนชนเลข4ก็มี7 4 3นะครับผม7บวก3ได้10บวก4ได้14ก็ชนไปที่แต้ม4นะครับผม ตัวถัดมานะครับผม ที่0 0 5 8นะครับผม8บวก5ได้13ได้เลข3ก็เข้าไปที่ ชนไปที่แต้ม3นะครับผม0 4 0ก็เข้าแต้ม4นะครับผม6 4 3นะครับผมก็เข้าไป ที่แต้ม3นะครับผม6 5 3นะครับผมก็เข้าไปที่แต้ม4นะครับผม6บวก5ได้11บวก3ได้4นะครับผมแต้ม4นะครับผม รับชมก็ใช้ดุลพินิจพิจารณาส่วน110หน่วยนะครับผมเพิ่ง ลงไปให้แล้วนะครับผมแค่จับชุด ให้รับชมนะครับผม สูตรหวยเป็นการคำนวณย้อนหลังนะครับผม ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรนะครับผมเป็นการคำนวณย้อนหลังให้รับชมนะครับผม ถ้าท่านจะเอาสูตรแต้มรวม4สูตรนะครับผมก็เก็บไปทำย้อนหลังดูได้นะครับผม เดี๋ยวรอให้ท่านแคปก่อนนะครับ ไปทำย้อนหลังดูนะครับผมเพื่อมีประโยชน์กับท่านนะครับผม ก็ขอบพระคุณท่านที่ติดตามนะครับผม ท่านที่รับชมนะครับผม เป็นสูตรเป็นช่องน้องใหม่นะครับผมเบิกทรัพย์เงินเทวดานะครับผม เพื่อมีอะไรดีๆก็จะมาแบ่งปันทุกท่านตามเคยนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม ก็เอาอีกรอบนะครับผมที่ตัดด้วยแต้มรวม3ตัวบน ชน4สูตรนะครับผมได้4 3ก็ตัดได้ตามนี้นะครับผม ถ้าท่าน จะตัดได้น้อยกว่านี้ก็ลองทำหาวิธีดูเอานะครับผม ก็แค่มาเสนอให้รับชมเป็นการคำนวณย้อนหลังนะครับผมไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไร ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ